สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค
สวัสัดี่
บ
ะ
ครับผม
ขอต้อนรับรายการ
O C U
ครับครับ
โอ้ยมาสวยเนาะวันนี้
เนาะ
โอ้โห ผม drop ไปเลยเจอพี่ส้มไป
โอ้ชุดไทยเลยนะครับนะ
<laughs> วันนี้เราสามคนอยู่กันที่อำเภอบ้านแพงนะฮะจังหวัดนครพนมนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็วัดที่เราอยู่นี้ชื่อว่าวัด
ดอนโพ
วัดดอนโพ
วัดดอนโพ
ครับผม
ค่ะ
ปากทางเข้าไปสู่ถ้ำนาคี
ค่ะ
นะครับ
อุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเอง
ครับผม
วันนี้ที่เรามาเพราะอะไรคะอาจารย์
สืบเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมาที่เราไปถ้ำนาคีกันนะครับ
ค่ะ นั่นคือในรายการ The Ghost Secret นะคะ
ครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ที่เราถ่ายคือเป็นรายการ O C U
ครับผม
สืบเนื่องมาจากรายการนั้น
มีคำกล่าวก่อนที่เราจะเดินทางมาจังหวัดนครพนมเนาะเราได้ไปบวงสรวงที่
ครับ
ศาลนะครับ องค์ท้าวศรีสัตตนาคราชริมแม่น้ำโขงเลย
ครับ
อ๋อใช
นะครับ
่
มีอยู่จุดหนึ่งนั่นคือถ้ำนาคีและก็น้ำตกกันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนภูลังกา
สวยงามมาก
ค่ะ
นะครับ คราวนี้คนจะลืม คนจะลืมสนิทเลยว่า นอกจากมีองค์พญาศรีสัตตนาคราชแล้วยังมีเจ้าแม่ศรีรัตนาวดีศรีสัตตนาคราชก็คือพระมเหสีของท่านอยู่
ครับ
แล้วท่านก็ปฏิบัติบำเพ็ญพจน์อยู่บริเวณนี้แหละ
อ๋อ
ก่อนจะขึ้นถ้ำนาคีเนี่ย
อืม
คนเราเนาะมีตำนานมีความเชื่อมีครูบาอาจารย์นะครับ เล่าขานมาแต่ปางบันนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดจุดหนึ่งที่ก่อนจะขึ้น
อ๋อ
ไปยังภูเขาต่างๆ ให้มีโชคมีชัย ให้มีความเป็นสิริมงคล ก็จะต้อง
มาขอพร
มาขอพร
ประหนึ่งว่าจะขึ้นถ้ำนาคาเราต้องไปสักการะปู่อือลืออย่างนั้น
อ๋อ อ่
อ
อ่
าใช่ค
๋อ
า
รับ
จะไปที่ถ้ำนาคีก็ต้องมาแวะที่วัดดอนโพแห่งนี้เพื่อ
ครับ
ครับ
มากราบสักการะ
องค์เจ้าแม่ศรีรัตนาวดีศรีสัตตนคราช
ค่ะ หรือถ้าตามความเข้าใจของเอ่อส้มแล้วกัน
ครับผม
ครับ
ก็คือมากราบเจ้าแม่นาคี
ครับ
ครับ
นะคะ
นะ
แล้วก็
รูปลักษณ์เอ่อรูปลักษณ์
รูปปั้นรูปลักษณ์เนี่ยครับอาจารย์โอเล่นะครับ แล้วก็ทีมงาน
ครับ
ได้เป็นคนจัดสร้างเอง
ครับ
นะครับผม
แล้วก็ทันใจเพราะว่าเราได้
ครับ
ทันใจ
ข่าวมาประมาณวันที่เอ่อเท่าไหร่นะ
ค่ะ แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียว แน่ในนี้มีมวลสารบางส่วนนะ บางส่วนที่เราแบ่งมานะครับ
ครับ
ค่ะ
มวลสารของพระธรรมรงค์ด้วย
ครับ
นะครับ บรรจุเป็นประติมากรรมรูป
อ๋อ
ครับ
ปั้นปูนปั้นเอาไว้ถวายเป็น
อ๋อ
พุทธบูชาเป็นเทวบาล เป็นเทวบาลไว้คุ้มครองพุทธศาสนาและสาพุทธศาสนิกชน
โอ้โห
ที่จาริกแสวงบุญมาเนี่ย ต้องการความปลอดภัยที่พึ่งทางใจก่อนขึ้นภู
ครับ
นะครับ
อืม สาธุเลยค่ะ
นะ
นอกจากนี้ยังมีองค์ที่เป็นนาคราชเป็นรูปปั้นยาวๆ
โอ้โห
ยาวๆ
ใหญ่ๆเลยตอนนี้
ค่ะ
อ่า
กำลังสั่งทำอยู่
ใช่ครับผมยังไม่เสร็จสิ้น
ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวหาหาที่ตั้งกัน
โอ้โหด้านหลังบายศรีเนี่ยอลังการมาก
นะครับ นะ
อลังการมากครับ
เลยอะ
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
สวยงามมาก
ครับผมครับ
นครพนม
ค่ะ
นะฮะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วย
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนในจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอนะครับแล้วก็ทางหมู่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับทุกส่วนเลยก็มีความยินดีและปิติมากที่
ครับ
ทีมงานเราได้มาเป็นคนจัดตั้ง
ครับ
องค์เจ้าแม่แล้วก็บวงสรวงให้แบบเสร็จสรรพครบ
อืม
ครับ
พิธี
ต้องบอกว่าอย่างน้อยอะต่อไปคนที่จะมาเที่ยวถ้ำนาคีก็คือจะมากราบสักการะก่อน
ครับ
ครับ
ที่นี้ก็จะเหมือนเป็นแลนด์มาร์กนะ
ใช่ครับ
ครับ
คะทำให้คนได้รู้จักมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เชื่อได้เลยว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
ใช่ครับผม
นะคะ
เช่นเดิมครับเราไม่ได้เปิดรับให้โอนร่วมทำบุญนะครับองค์
ครับ
ค่ะ
เจ้าแม่ผ่านทางรายการนะครับเพราะว่า
ครับ
แล้ว
อาจารย์เป็นคนจัดการเรื่องนี้เองใครที่อยากทำบุญมาที่วัดเช่นเดิม
ครับ
อ่าทำบุญที่วัด
มาที่วัดได้โดยตรง
นะฮะ
เลย
มาร่วมบุญกับวัดได้โดยตรงนะครับ
นะครับ ครับผมนะ
เดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีกันดีกว่านะฮะ
ครับเรียนเชิญครับ ตามมาได้เลยครับผมครับ
ท่านผู้ว่ากำลังจะเดินทางมาถึงแล้ว
กราบสวัสดีค่ะ ดิฉันส้มเช้งสามช่าหรือบุญญวรรณพงษ์สุวรรณเป็นตัวแทนของรายการ O SEE YOU หรือรายการ The Ghost Secret นะคะ จากการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะทำให้รายการทีมงาน O SEE YOU เกิดความประทับใจในความงดงามตามธรรมชาติ ตลอดจนประเพณีวัฒนธรรม และความเชื่อของท้องถิ่นทำให้เกิดกระแสตามรอยถ้ำนาคี และการตอบรับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งจากสถิติการเข้าเยี่ยมชมอุทยานพบว่ามีจำนวนผู้เข้าชมอุทยานเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสถิติที่ผ่านมา ทั้งนี้รายการ O SEE YOU จึงมีความคิด ที่จะจัดสร้างประติมากรรมรูปปั้นเจ้าแม่นาคี ด้วยแรงศรัทธาและทุนทรัพย์ส่วนตัวที่สอดคล้องกับความเชื่อของชาวบ้าน และวัฒนธรรมความเชื่อท้องถิ่น เพื่อมามอบไว้ให้กับวัดดอนโพแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตามธรรมชาติ และตามวัฒนธรรมดังที่กล่าวมา อีกทั้งเพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในชุมชนของถ้ำนาคี อำเภอบ้านแพง ณ อุทยานแห่งชาติภูลังกา ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม และเพื่อนำเสนอความงดงาม ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ให้กับคณะศรัทธาที่ปรารถนา เดินทางมาชื่นชม ความสวยงามตามธรรมชาติของจังหวัดนครพนม บัดนี้สมควรแก่เวลาอันเป็นมงคลเลิศแล้ว ทางคณะจึงขอมอบประติมากรรมอันทรงคุณค่านี้ ไว้ณที่วัดดอนโพ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่สถานที่แห่งนี้เป็นต้นไป สวัสดีค่ะ
ก็ขอ อนุโมทนา ในกุศลเจตนา ของ สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ ปรารภที่จะ นำ สถาปัตยกรรม รูปเหมือน ของเจ้าแม่นาคี เพื่อมา ประดิษฐ์ไว้ณที่วัดดอนโพ ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมแห่งนี้ อาตมาภาพในฐานะ ที่เป็นประธานสงฆ์ในอำเภอบ้านแพงแห่งนี้ ก็ขออนุโมทนา ในกุศลและเจตนา ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ปรารถนาปรารภ สิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้ ความปรารถนา ความปรารภ ในสิ่งนั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ แก่ทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ตอนนี้เราก็บวงสรวงกัน
สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
สำเร็จเสร็จสิ้นดีแล้วยกนะครับนะ
โอ้โหพิธีอาจารย์สุดยอดมาก
ขนลุกคือสัมผัสได้เลยนะอันนี้เป็น
เนาะ
ครับ
ความเชื่อนะคะว่าท่านมาเลย
ครับ
ครับ
นะคะปิติมากๆค่ะ
เนาะ ใช่ครับ
ครับ
มีความเป็นมงคลมาก
รู้สึกยังไงต้องถวายลิปสติก
ๆคือมองหน้าท่านแล้ว ท่านเป็นผู้หญิงที่สวยมากค่ะอาจารย์แล้วที่ในใน
ครับ
ต้องบอกว่าในมโนจิตดีกว่าของส้ม
ครับ
เห็นท่านเป็นผู้หญิงที่หน้าสวยแล้วปากแดง
อ๋อ
ก็เลยแบบอยู่ไม่ได้แล้วต้องบอกอาจารย์อาจารย์ท่านปากแดง
พี่ส้มน้ำตาคลอเลย
ครับ
ใช่แล้ว
น้ำตาไหลน้ำมือสั่นอะไรเงี้ย
สั่นเลยใช่ค่ะมีความรู้สึกเลยว่าท่านมาสัมผัสแล้วบอกเลยว่าคือท่าน
อ่า
ที่เราเห็นนะท่านเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วท่านต้องปากสีแดง
ครับ
แล้วผมก็ได้ขึ้นไป
ฮะ เป็นไงมั่งพี่ท็อป
โอ้โ
โอ้โห
ได้ใกล้ชิดเลย
ห สั่น
ใช่อ่ะ
โอ้
<laughs> คือแบบตื่นเต้นฮะ
ครับ
แล้วก็คือเป็นเป็นเป็นบุญวาสนาที่ได้ไปแต่งเจิมไปแต่งปากไปทาลิปให้ท่าน
อ๋อฉีดน้ำหอมด้วยเนาะ
ใช่
ฉีดน้ำหอม
ครับ
นะครับ
ก็ดีครับผมเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ
ครับผม
เปิดตำนานเปิดประวัติศาสตร์เปิดตำนานนาคีรัตนวดีศรีสัตตนาคราชแห่งวัดดอนโพเ
ค
โอ้
ป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
รับผม
ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
ไม่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนที่ป่าเขานะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องไปไปเอาของไปไหว้ที่ต้นไม้หรือที่ที่อุทยาน
ไม่ต้องไปที่ในวัดอุทยานไม่
ครับ
นะครับมาไหว้ที่นี่เพราะว่าท่านอยู่ที่นี่ท่านบำเพ็ญพจน์อยู่ที่นี่นะครับท่านกลับขึ้นไปบนภูเขาก็คือบริวารของท่าน
ต้องนะคะ และอย่างชุดสีขาวที่เอ่อที่จัดสร้างมานะคะเป็นรูปลักษณ์คือองค์ท่านแล้วก็ใส่เครื่องสีขาวค่ะ
นะ ครับ ใส่เครื่องขาวบำเพ็ญปฏิบัติอยู่
อันนี้ก็คือท่านเนี่ยปฏิบัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับปฏิบัติอยู่ที่วัดเขาเรียกว่าแม่ขาว
แม่ขาว
ถ้าช่วงประมาณวันพระใหญ่
ค่ะ
นะครับคนเอาชุดขาวมาให้กับคนที่บวชเนคขมะบารมีที่นี่ก็ได้นะ
อืม
คล้ายๆกับว่าเอามาถวายวัด
มาถวายมาขอนะคะอันนี้เป็นความเชื่อค่ะ
นะครับมาถวายวัด นะครับ ครับ
ขอได้จะถวายอะไรท่านนะคะ
ครับ
อาจารย์พูดถึงเวลาที่เหมือนช่วงจะสงกรานต์หรือวันอะไรที่มันเป็นมงคลอาจารย์ที่ท่านจะใส่ชุดสีแดง
ใช่ครับชุดสีแดงนะครับชุดสีเขียวทั้งหมดห้าสีครับพี่ส้ม
ค่ะ ท่าสีเลย
สีแดงสีเขียว
ค่ะ
นะครับสีเหลืองสีขาว
ค่ะ
วาระไหนบ้างครับ
รวมถึงสีดำด้วยนะ สีดำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เขาเรียกว่าไม่สบายเกิดอาเพศเหตุภัยถวายผ้าคล้องสีดำ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต่างๆเห็นป่ะเรามีองค์นิลการอยู่
อืม
อ๋อ
สีดำ
นะครับแล้ว
ข้างหน้าครับ
องค์ดำ
ก็องค์วิรูปักษ์อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันเขาเรียกว่าท่านชอบผ้าแพรผ้าไหมผ้าฝ้ายเอามาคล้องคอท่าน
อืม อย่างที่ที่ส้มเห็นในจิตนะคะอาจารย์ก็คือท่านเป็นผู้หญิงที่สวยปากแดง
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็แวบมาเนี่ยคือท่านใส่ชุดสีแดงด้วย
สีแดงนะ
ใช่คือแบบ
อืม
สีแดงสีแดง
ชัดเจนเลยก็เลยเอ๊ะอาจารย์พอถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าท่านอยู่ในวัดท่านปฏิบัติธรรม
ครับ ใช่ครับ
แล้วสีที่เราเห็นคืออะไรก็คือในช่วงเวลาโอกาสใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ งานรื่นเริงงานเถลิงศกนะครับเช่นงานปีใหม่นะปีใหม่ไทยนะครับนะมาไหว้กันที่นี่เนาะ
งานรื่นเริง อ่า มา
ครับ
นะครับของถวายก็ตามนี้เลยอีกอย่างหนึ่งใครที่นะครับไปไหว้ที่ริมแม่น้ำโขงหรือไปรำบวงสรวงนะครับผมที่นี่นะครับก็เปิดให้กราบสักการะเหมือนกันเดี๋ยวรอสักครู่เนาะพี่ท็อป
ไหว้มาขอพรท่านได้ ท่านชอบรำ
นะ
ครับ
นะอาจารย์
ใช่ชอบรำ
ท่านชอบนะขอได้เลยนะคะ
ระบำรื่นเริง นะรอสักครู่หมายถึงเดี๋ยวเราจะนำองค์ใหญ่มาถวายอีกรอบหนึ่ง
เป็น องค์พญานาคเต็มองค์ยาวๆเลยกี่เมตรนะอาจารย์
ยี่สิบเมตรครับ
ที่นี่เหรอคะอาจารย์
ครับผม
ยี่สิบเมตร
โอ้โหเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
ครับ ก็คือ
นะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซน
สั่งเรียบร้อย
ครับ
อยู่ในช่วงระยะเวลาของการก่อสร้างอยู่
อันนี้คือจะให้ญาติธรรมได้ร่วมบุญด้วยไหมคะหรือว่าจะเป็นเฉพาะส่วนตัว
เอ่อ เฉพาะส่วนตัวเฉพาะ
ส่วนตัวของเรา
ครับ
ส่วนตัวนะครับ
นะคะ
ทำบุญกับทางวัดเหมือนเดิมครับเข้ามาที่วัดดอนโพแล้วก็อยากจะอ่าแล้วแต่เลยนะฮะสร้างศาลงศาลาคุ้มแดดคุ้มฝนอันนี้
ครับ ครับ
ใช่
แล้วแต่ญาติโยมเลย
ครับ
อ่า
นะครับเราสร้างองค์แม่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ที่นี่ให้เปิดโอกาสเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมด้วยเห็นพระอาจารย์บอกนะครับ
ครับ
โอ้ดีเลย
พ่อขาวแม่ขาวเขาเรียกก็ถือศีลอยู่ที่วัดในยามยามที่มาปฏิบัติธรรม
อ๋อ ค่ะทุกคนมีรอยยิ้มกลับบ้านนะคะปิติ
ก็ ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับนะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาร่วมงานกันดูอุดหนาฝาคั่งเขาเรียกว่ามาทั่วทุกสารทิศ
โอ้ แน่นเลย
ครับ
แน่นเลย
นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับ O SEE YOU วันนี้นะครับผมอาจารย์โอเล่นะครับพี่ท็อฟฟี่พี่ส้มเช้งก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอกราบลากันไปก่อน
นะคะ
นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ